Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ เก้าสิบห้า A M ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวน้อยปลูกผักก็มาถึงบทที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ บทที่ ยี่สิบแปด การฟื้นฟูของท่านพ่อ เฉิงไปหยวนยืนขึ้นความรู้สึกตื่นเต้นและเบิกบานใจ ปรากฏบนใบหน้าของเขา เขาไม่เพียงแต่ยืนขึ้นได้เท่านั้น อาการบาดเจ็บทั้งหมดของเขาหายดีแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น การรักษาของหยูเฮงทำให้การฝึกฝนของเขาผ่านเป็นระดับสอง ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ หลังจากการฟื้นตัวของเขาทำให้ครอบครัวตื่นเต้น นางเฉิงเตรียมไก่และกระต่ายพร้อมกับปลา คืนนี้เธอต้องการฉลอง เด็กทั้งสามคนรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก พวกเขาล้อมรอบเฉิงไปหยวน และไม่สามารถอยู่ในความสงบได้ จากนั้นเฉิงไปหยวนก็ให้เด็กทั้งสามคนออกไปเล่นข้างนอก ขณะที่เขาหันไปพูดกับเฉิงเซียวเซียว เซียวเซียวเจ้ามาเดินเล่นกับพ่อสักหน่อย ค่ะท่านพ่อ เฉิงเซียวเซียวเดินตามพ่อของเธอออกไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาเดินไปสำรวจทุ่งนาและสวนผัก ยืนท่ามกลางฟาร์มไก่และกระต่ายสิบตัว หัวใจของเฉิงไปหยวนหนักอึ้ง หากไม่จำเป็นเขาไม่ต้องการให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เซียวเซียวไม่กี่วันที่ผ่านมาชาวบ้านนั้นมาที่บ้านของเรา แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่พ่อแน่ใจว่าพวกเขาย่อมมีข้อสงสัย สุดท้ายพวกเขาไม่เคยเห็นสัตว์วิญญาณมาก่อน และพวกเขาไม่รู้ว่าสัตว์วิญญาณคืออะไร ไม่อย่างนั้นทุกอย่างคงเลวร้ายมากยิ่งขึ้น ท่านพ่อชาวบ้านไม่สงสัยอะไรพวกเราไม่ต้องกังวล เราแค่ต้องทำทุกอย่างให้เหมือนกับปกติ เฉิงเซียวเซียวพูดอย่างใจเย็น คิ้วของเฉิงไปหยวนขมวดเล็กน้อยและถามขึ้นว่า เจ้าคิดว่าชาวบ้านรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องปกติอย่างนั้นหรือ ท่านพ่อในสายตาของชาวบ้าน ครอบครัวของเราไม่เคยธรรมดาใช่หรือไม่ เซียวเซียว เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร ในตอนนี้เองเฉิงไปหยวนไม่เข้าใจความคิดของลูกสาวเขา เฉิงเซียวเซียวยิ้มยิ้มอย่างเบิกบาน ดวงตาสีดำขลับของเธอเป็นประกายและพูดเบาๆ ท่านพ่ออีกสองสามวัน เชิญผู้เฒ่าหลิวและผู้และผู้อาวุโสที่น่านับถือของหมู่บ้าน มาร่วมรับประทานอาหารค่ำ จากนั้นเราจะบอกพวกเขาว่าสิ่งเหล่านี้เราได้รับมาจากเพื่อนเก่าและญาติของท่านพ่อท่านแม่ สุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้ประวัติของเรา ดังนั้นนี่จึงเป็นคำอธิบายที่ง่ายที่สุด เซียวเซียว เจ้าหาทางออกได้ดีมากสำหรับเรื่องนี้ เฉิงไปหยวนรู้สึกประหลาดใจอย่างแท้จริง เขายกย่องลูกสาวของเขาอีกครั้ง เขาต้องยอมรับว่าความคิดนี้เป็นคำอธิบายที่ดีที่สุดสำหรับชาวบ้านแน่นอนว่าไม่ว่าบุคคลภายนอกจะค้นพบอะไรก็ตาม ตราบใดที่พวกเขาสามารถโน้มน้าวใจชาวบ้านได้เป็นอันดับแรก เมื่อบุคคลภายนอกเข้ามาสอบถามพวกเขา เขาจะค้นพบแต่ข้อมูลที่เราให้ไว้เท่านั้น สังเกตเห็นความประหลาดใจของท่านพ่อ เฉิงเซียวเซียวยิ้มอย่างเงียบๆ เธอไม่ได้อธิบายอะไรอย่างอื่น ท้ายที่สุดแล้วท่านพ่อท่านแม่ของเธอก็สังเกตก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเธอมา ตั้งนาน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องปิดบังสิ่งใด เธออยากเป็นตัวเองให้มากที่สุด เมื่อรู้ว่าลูกสาวของเขาไม่ได้อธิบายรายละเอียดอะไร เฉิงไปหยวนจึงตัดสินใจไม่พูดอะไรออกมา พวกเขาทั้งสองจึงเดินกลับบ้าน หลังจากนั้นเขาได้หยุดที่ด้านหน้าบ้านและมองดูเด็กสามคนที่กำลังเล่นอยู่ริมแม่น้ำ เฉิงไปหยวนคิดทำกับตัวเองว่า อย่าปล่อยให้พวกเขาเสียเวลาในการฝึกฝนอีกต่อไป ตั้งแต่เริ่มในวันพรุ่งนี้ พวกเขาทั้งหมดจะต้องเริ่มบ่มเพาะ ไม่อย่างนั้นต่อไปอาจเป็นเรื่องลำบาก เฉิงเซียวเซียวรู้สึกมึนงงเมื่อเขาได้ยินคำว่าบ่มเพาะ แม้เธอจะยอมรับความจริงว่าโลกที่เธออยู่ในตอนนี้เป็นของจริง แต่การได้ยินคำพูดเช่นนี้ ทำให้เธอรู้สึกราวกับฟังบทละครทีวี เซียวเซียว เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ อ่า เมื่อเห็นว่าท่านพ่อมองเธอ หันมาสนใจเธอ เธอจึงพยายามกลบเกลื่อนและพูดเบาๆว่า ท่านพ่อ ข้าคิดว่าเราควรที่จะขุดบ่อน้ำข้างหน้า เพื่อไว้สำหรับเลี้ยงปลาด้วย ไม่มีปัญหาพ่อจะเริ่มขุดมันในวันพรุ่งนี้ และเราจะขุดให้เสร็จภายในสองสามวัน เฉิงไปหยวนสัญญา ท่านพ่อ ท่านไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น หยูเฮงสามารถสร้างมันได้ทันที โอ้ ใช่ ข้าลืมหยูเฮงไป นางสามารถทำได้หลายอย่าง ใช่แล้ว การมีหยูเฮง เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย บรรยากาศอาหารค่ำมีความสุขมากๆ ครอบครัวทั้งหมดนั่งล้อมโต๊ะพร้อมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา พวกเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับชีวิตหรือการเจ็บป่วยอีกต่อไป วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุด หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เฉิงไปหยวนไม่ปล่อยให้ลูกสี่คนของเขาออกไปพักผ่อน เขาพูดขึ้นอย่างเคร่งขรึมว่า พ่อคิดว่าเราสามารถลืมอดีตและใช้ชีวิตอย่างง่ายๆในหมู่บ้านบนภูเขาแห่งนี้ แต่ตอนนี้พ่อคิดว่าเราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ได้ตลอดไป เพราะอย่างนั้นเพื่ออนาคตเราจำเป็นต้องยิ่งฝึกฝนให้มากยิ่งขึ้น ห้ามมีใครขี้เกียจเป็นอันขาด ท่านพ่อ ตราบใดพี่รองเรียนรู้ทักษะการต่อสู้ เขาสามารถปกป้องเราได้ในอนาคตอย่างแน่นอน เฉิงเจิ้งปิ่นถามขึ้นอย่างงุนงง และจ้องไปที่พ่อของเขา เฉิงไปหยวนหันหน้าไปที่ลูกชายคนที่สองของเขา และพูดอย่างเฉยชาว่า หากเราไม่ฝึกฝนเราจะไม่มีเนื้อให้กินอีกทุกวัน เราจะกินแค่ผักป่า เจ้าเตรียมใจให้เป็นอย่างนั้นไหม อ่า ท่านพ่อ ตอนนี้พวกเราไม่ได้บ่มเพาะ แต่ทำไมเราถึงมีเนื้อกิน เฉิงหลานหลานถามอย่างสับสน นั่นเป็นเพราะลุงของเจ้าให้สิ่งเหล่านี้แก่เรามา และขอให้พวกเราฝึกฝนอย่างหนัก หากในอนาคตพวกเจ้าไม่ยอมฝึกฝนเขาจะไม่ส่งไก่และกระต่ายมาให้พวกเราอีก เฉิงไปหยวนมองไปที่ลูกสาวคนเล็กของเขา แล้วพูดขึ้นเบาๆว่า หากตอนนี้เจ้าไม่อยากกินเนื้อสัตว์อีกต่อไป พ่อจะบอกท่านลุงว่าไม่ต้องส่งเนื้อสัตว์มาอีกแล้ว หากเจ้าต้องการกินเนื้อสัตว์ พวกเจ้าต้องไม่ขี้เกียจ พวกเจ้าทำได้ไหม ใบหน้าของเด็กๆแสดงอาการตื่นตระหนก และพวกเขาพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ราวกับไก่จิกข้าว ข้าทำได้ เฉิงเซียวเซียวซึ่งอยู่ถัดออกไป มองเหตุการณ์นี้ด้วยใบหน้าประหลาดใจ เธอไม่คิดว่าพ่อของเธอจะสมมุติให้บุคคลลึกลับนี้เป็นท่านลุงแทนที่จะเป็นอาจารย์ตามนิยายกำลังภายใน เซียวเซียวเจ้าก็ต้องฝึกฝนด้วย โอ้ เฉิงเซียวเซียวพูดไม่ออก เธอไม่รู้ว่าจะฝึกฝนอย่างไร นางเฉิงมองดูลูกสาวด้วยรอยยิ้ม และพูดกับลูกสาวเธอว่า เซียวเซียว เดี๋ยวแม่จะเป็นคนสอนเจ้าเอง ขอบคุณท่านแม่ เอาละเรากลับบ้าน ไปกันก่อนแม่จะสอนเจ้า แม่และลูกสาวกลับเข้าไปในบ้าน ในขณะที่เฉิงไปหยวนกำลังฝึกสอนให้กับเด็กๆที่ลานบ้าน สวรรค์และโลกคือหยินหยาง สวรรค์มีทั้งเมตตาและโหดเหี้ยม ทุกสรรพสิ่งในโลกเกิดขึ้นจากสวรรค์ ความลับของสวรรค์และโลกนั้น เฉิงเซียวเซียวนั่งอยู่ในมิติของเธอ และกำลังไตร่ตรองคำพูดของนางเฉิง เธอกำลังทำความเข้าใจและดูว่าเธอจะเหมือนกับฮีโร่ในละครทีวีหรือไม่ เธอหลับตาลง ไม่รู้ว่าผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ จิตวิญญาณของเธอแผ่กระจายออกไปรอบๆ เธอพบกับพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหมอก จู่ๆร่างกายของเฉิงเซี่ยวเซี่ยวก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่กระจายออกมาอย่างช้าๆ ความรู้สึกของเธอเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ใบหน้าที่สวยงามพร้อมกับรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้น รวมสวรรค์และโลกไว้ในอก ควบคุมทุกอย่างไว้บนฝ่ามือ เหยียบย่ำดินแดนศักดิ์สิทธิ์ กลืนกินอาทิตย์และดวงจันทร์ น่าอัศจรรย์มาก นี่คือคำอธิบายให้คนเข้าใจใช่ไหม ฉันกำลังสงสัยว่าใครจะสามารถบรรลุคำอธิบายเหล่านี้ได้อย่างแท้จริง ใช่แล้วคุณหนู บทที่ ยี่สิบเก้า ความคาดหวังของทุกคน หยูเฮงปรากฏกายขึ้นและล่อนลงต่อหน้าของเฉิงเซี่ยวเซี่ยว และพูดอย่างจริงจังว่า คุณหนู ท่านอาจไม่รู้ว่ามีคนแบบนี้จริงๆ พวกเขาสามารถใช้จิตวิญญาณบังคับกระดูกของตัวเอง และกล้ามเนื้อของพวกเขาเปลี่ยนแปลงพลังงานจากสวรรค์ การฝึกฝนของเขาสามารถเรียกลมและฝนได้ เข้าใจแล้ว เฉิงเซี่ยวเซี่ยวพยักหน้า ความจริงเรื่องเหล่านี้ปรากฏอยู่ในนิยายและละครทีวี ที่เธอเคยเห็นนับไม่ถ้วน เพียงแต่ว่าเธอแค่สงสัยเท่านั้น ใช่แล้วหยูเฮง เจ้าเป็นอย่างไงบ้างในตอนนี้ เมื่อคิดได้ว่าหลังจากที่หยูเฮงได้รักษาพ่อของเธอ ร่างกายของหยูเฮงนั้นเริ่มเบาบาง ทำให้เฉิงเซี่ยวเซี่ยวรู้สึกเป็นกังวล และพยายามสังเกตรอบๆตัวของหยูเฮง หยูเฮงหัวเราะอย่างร่าเริงและพูดว่า คุณหนู ท่านโปรดมั่นใจหยูเฮงไม่ได้เป็นอะไร แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสักกี่ครั้ง ตราบใดที่กลับมายังมิติแห่งนี้ มันจะได้รับการฟื้นฟูในไม่ช้า สุดยอด มันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมาก เฉิงเซี่ยวเซี่ยวพยายามระงับความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง และถามหยูเฮงว่า หยูเฮง เจ้าสามารถรักษาโรคอื่นๆได้หรือเปล่า ข้าสามารถทำได้ แม้แต่จะพูดว่าข้าสามารถรักษาตัวเองได้ เมื่อเข้ามาในมิติแห่งนี้ แต่จะเกิดความเสียหายกับระดับบ่มเพาะของข้า ถ้าไม่สามารถรักษาคนอื่นในปัจจุบันนี้ได้อีก ไม่เช่นนั้นมันเป็นเรื่องยากที่ข้าจะสามารถฟื้นฟูระดับการบ่มเพาะของตัวเอง หยูเฮงพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง การบ่มเพาะของเจ้าเหมือนกับที่พวกเราทุกคนฝึกหรือไม่ เฉิงเซียวเซียวคิดว่าหยูเฮงนั้นเป็นนางฟ้าของสวรรค์ เธอคงไม่จำเป็นต้องฝึกฝน คุณหนู หยูเฮงเป็นนางฟ้ามิติแห่งนี้ ตราบใดที่ระบบของมิติสูงขึ้น หยูเฮงก็จะเติบโตขึ้น และความสามารถเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เจ้าหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับมิติแห่งนี้อย่างนั้นหรือ ใช่แล้วคุณหนู ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับมิติแห่งนี้ ยิ่งระดับของมิติเพิ่มสูงมากขึ้นเท่าไร เราจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากขึ้น เท่านั้น และสัตว์เหล่านี้ก็จะสามารถกลายเป็นพลังให้กับคุณหนูได้ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องรีบหาพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อมายกระดับให้สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หัวใจของเฉิงเซียวเซียวตื่นเต้น เธอต้องการดูว่ามิติแห่งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร อย่างไรก็ตามหากคุณหนูสามารถยกระดับของมิติสูงขึ้นเรื่อยๆ และมีส่วนผสมของธาตุทั้งห้า หยูเฮงสามารถเปลี่ยนมิตินี้ให้เป็นโลกเล็กๆได้ เฉิงเซียวเซียวพูดไม่ออก เธอได้แต่ตกตะลึงและมองไปที่หยูเฮง ผู้ซึ่งกำลังพูดอย่างมีความสุข ในวันต่อมาภายใต้การจัดการของท่านพ่อ เฉิงเซียวเซียวและพวกน้องๆ ต้องฝึกฝนกันอย่างหนัก วันนี้ไม่มีเด็กคนใดได้เล่นริมแม่น้ำ ผู้เฒ่าหลิวและชาวบ้านอีกหลายคน ได้รับเชิญจากเฉิงไปหยวน พวกเขารู้สึกประหลาดใจมาก เมื่อเห็นเฉิงไปหยวนสามารถลุกขึ้นยืนได้ แต่พวกเขารู้ว่าคงมีคนช่วยเหลือครอบครัวเฉิงอย่างแน่นอน ชาวบ้านเหล่านั้นได้แต่ถอนใจอิจฉาในความโชคดีของครอบครัวเฉิง วันนี้ครอบครัวเฉิงได้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง มีการปลูกต้นข้าวมากมาย อีกทั้งมีแปลงผักหลายชนิด ทุ่งหญ้าที่มีการเลี้ยงไก่กระต่ายเป็ดวัวและสัตว์ปีกอื่นๆ เหล่านี้ถูกเลี้ยงไว้ในมิติและถูกนำออกมาเพื่อให้คนอื่นได้เห็น บ่อน้ำด้านหน้าบ้านถูกสร้างขึ้นเช่นกัน มีปลาตัวเล็กๆกว่าหนึ่งโหลอยู่ในนั้น ถึงแม้จะดูเหมือนชาวบ้านเป็นชาวนาธรรมดาแต่เฉิงไปหยวนคิดว่าสถานที่แห่งนี้มันเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มันมีเฉพาะสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณเท่านั้น ที่จะสามารถปรากฏการณ์แบบนี้ ที่ตลาดในเมืองตระกูลหนิงยังคงส่งคนรับใช้มาดูที่ตลาดทุกวัน เพื่อที่จะรอพบแม่และลูกที่ขายสัตว์วิญญาณ อย่างไรก็ตาม พวกเขารู้สึกผิดหวัง สองสามวันมานี้พวกเขาไม่ได้พบเห็นแม่และลูกสาวราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงอุกกาบาตบนท้องฟ้าที่วิ่งผ่านและหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม้ว่าพวกเขาจะไม่พบใครเลย แต่พวกเขาก็ไม่รีบร้อนเนื่องจากวันนั้นหมอจากสำนักแพทย์ได้อยู่กับแม่และลูกสาว หากพวกเขาต้องการรอพบเธอทั้งคู่ เพียงแต่ต้องไปหาหมอคนนั้น และให้บอกที่อยู่ของแม่และลูกสาวเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ต้องการใช้วิธีนี้ พวกเขาไม่รู้รายละเอียดของอีกฝ่าย มันไม่ฉลาดเลยที่จะไปรบกวนอีกฝ่าย โดยไม่มีเหตุผล มันอาจทำให้พวกเธอไม่พอใจ พวกเขาทำได้เพียงรอแม่และลูกสาวปรากฏตัวที่ตลาดอีกครั้ง แต่เวลาผ่านพ้นไป พวกเขาก็ยังไม่เห็นแม่และลูกสาวปรากฏตัวออกมา ไม่เพียงแต่ผู้เฒ่าตระกูลหนิงที่เป็นกังวลแม้แต่เถ้าแก่โรงเตี๊ยมก็เริ่มกังวลเช่นกัน หลังจากที่เขาส่งผลผลิตครั้งล่าสุดไปยังเจ้านายของเขา เจ้านายของเขาต้องการที่จะติดต่อแม่และลูกสาวบ้านเฉิง แต่ภายใต้ความกดดันของทั้งสองตระกูล ก็ไม่สามารถทำให้แม่และลูกสาวครอบครัวเฉิงปรากฏตัวได้ ผ่านไปสองเดือนผู้เฒ่าหนิงเริ่มร้อนใจ เขาไม่ต้องการที่จะพลาดขุมทรัพย์แห่งนี้ สำหรับพวกเขามันสำคัญมาก ดังนั้นเขาจึงสั่งคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าของเขาว่า เกาหยาง เจ้าจะตามหาแม่และลูกสาวคู่นั้นอีกครั้งได้ไหม นี่ เกาหยางลังเลสักครู่ เขาไม่ได้บอกเรื่องหมอที่สำนักแพทย์รู้ว่าอีกฝ่ายอยู่ที่ไหน ผู้เฒ่าหนิงขมวดคิ้วและถามว่า มีอะไรผิดปกตินั่นหรือ จงพูดออกมา นายท่าน เรื่องนี้ข้าคิดว่าใช้วิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ดี เกาหยางเริ่มกล่าวถึงสถานการณ์และความคิดของเขาหลังจากที่ฟังเกาหยางพูด ผู้เฒ่าหนิงพยักหน้าและพูดว่า เจ้าพูดถูก หากเราบังคับท่านหมอบอกสถานที่อยู่ของพวกนาง พวกเราอาจทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ พวกเราจะรออีกสองสามวัน ถ้าหากพวกนางไม่ปรากฏตัว เราคงต้องส่งใครสักคนไปพร้อมกับท่านหมอ ในลานกว้างของโรงเตี๊ยม ชายวัยกลางคนสองคน แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอย่างดี กำลังจ้องมองเถ้าแก่โรงเตี๊ยม ซึ่งกำลังก้มหน้าและเหงื่อแตก จูจาง เจ้าเป็นคนในตระกูลของเรา ทำไมเจ้าไม่บอกรายละเอียดกับพวกเรา ท่านไป ไม่ว่าข้าจะต้องการที่จะบอกท่าน แต่หลังจากที่พวกนางมาขายสินค้าครั้งสุดท้าย ข้าก็ไม่ได้เบาะแสพวกนางอีก เถ้าแก่โรงเตี๊ยมจูจางก้มหัวลงอย่างไม่มีทางเลือกพร้อมกับอธิบาย ก่อนที่ท่านไปจะได้พูดอะไร ก็ปรากฏเสียงที่เยือกเย็นข้างเขาพูดขึ้นมาว่า ถ้าเจ้าไม่ต้องถามคนพวกนั้น และตอนนี้พวกเขาก็ไม่ปรากฏตัว แล้วเจ้าจะบอกเจ้านายของเจ้าได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าไม่สามารถบอกอะไรได้ ข้าคิดว่าเจ้าไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป ท่านไปเรื่องนี้ เถ้าแก่โรงเตี๊ยมเจอปัญหาอันใหญ่หลวงเข้าแล้ว ท่านไปตบลงบนไหล่ของเถ้าแก่โรงเตี๊ยมเบาๆแล้วพูดว่า เถ้าแก่เจ้าจงภาวนาให้พวกนางปรากฏตัวในวันนี้ ไม่เช่นนั้นแม้แต่ชีวิตของเจ้าก็ไม่อาจปกป้องเอาไว้ได้ ท่านไป ข้าไม่รู้จริงๆว่าพวกนางจะมาเมื่อไร ดังนั้นเจ้าได้แต่ภาวนาให้พวกนางปรากฏตัวในเร็วๆนี้ ข้า ในที่สุดเถ้าแก่ก็ออกจากลานบ้านไป และพยายามสวดภาวนาให้แม่และลูกสาว ครอบครัวเฉิงปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในไม่ช้า ไม่อย่างนั้นชีวิตของเขาคงต้องจบสิ้นอย่างน่าเวทนา ท่านพ่อ พวกเราไปบนภูเขากันเถอะ หลังจากกินอาหารเช้า เฉิงเซียวเซียวพูดกับพ่อของเธอ เฉิงไปหยวนตกใจเมื่อรู้ว่าลูกสาวของเขาต้องการขึ้นไปบนภูเขาอย่างไม่มีเหตุผล แต่เขายังคงพยักหน้าและพูดว่า ตกลงวันนี้พวกเราขึ้นไปบนภูเขากัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสาวน้อยปลูกผักในบทที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ จะพยายามปรับปรุงให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ